สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Crypto Rock นะครับ วันนี้ก็จะมา ติดตามนะเพื่อนๆว่าเพื่อนๆสายฟรีตอนนี้สถานะเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยคลิปของเราจะก้าวไปอีก step หนึ่งแล้วนะครับแต่เพื่อนๆคนไหนเนี่ย ไม่ทันยังตามมาไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆค่อยๆตามมาค่อยๆตามมานะครับแต่คลิปนี้ของเรานะครับเป้าประสงค์ของเราก็คือว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มการตีบวกและการตีบวกอาวุธมาทินด้าของเราแล้วนะครับ ทีนี้เพื่อนๆบางคนเนี่ยหลังจากเล่นไปก็อาจจะมีเริ่มสนุก เริ่มมีการลงทุนขึ้นมาบ้างนะครับก็อาจจะนำไปแล้วนะครับหรือคนไหนกำลังตามอยู่อะไรยังไงตรงเนี้ยคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆตอนนี้เล่นอยู่ที่สถานะ เป็นยังไงกันบ้างละนะครับผมก็อยากทราบเหมือนกันว่าเพื่อนๆสายฟรีตอนนี้เนี่ย ยังอยู่ในขั้นตอนไหนนะครับอยากผมจะได้ทำคลิป ให้มันถูกช่วงถูกจังหวะถูกเวลานะครับ ให้กับเพื่อนๆเนี่ยบางทีไม่ช้าเกินไปหรือไม่เร็วเกินไปนะครับบางทีผมทำเร็วเกินไปเดี๋ยวเพื่อนๆตามไม่ทันแล้วเพื่อนจะงงอย่างเงี้ยมาใหม่อีกแล้วมาใหม่อีกแล้วนะครับก็ลองดูนะลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับผมจะได้รับทราบ feedback นะครับเพื่อนๆอ่ะมาครับเพื่อนๆ ก็เราจะเริ่มสถานะ stage ในการตีบวกอาวุธนะครับเพื่อนๆ ทีนี้ในการตีบวกอาวุธนะครับเพื่อนๆมันก็จะมีของ ทำไมต้องตีบวกก่อนหนึ่งคือทำไมเราต้องตีบวกนะครับ ก็เพื่อเพิ่มความสามารถของขวานของเราให้มันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถดูได้จาก white paper นะครับตัวนี้นะครับ อันนี้คือเป็นเอกสารของการตีบวกขวานระดับธรรมดานะที่เป็นของมาทินด้านะครับเพื่อนๆมันจะมีขวานพรีเมียมด้วยนะครับขวานพรีเมียมคือขวานที่ซื้อจากลุงเมเยอร์นะซึ่งตอนนี้เขาลดราคานะครับเพื่อนๆถึงวันที่8พฤศจิกายนนะเขาจะลดเหลือจาก120ลูมิ หรือประมาณผมตีราคา4บาทเนาะก็2 4 480นะครับเหลือประมาณ400บาท400นิดๆนะครับ ก็ อันนั้นก็จะเป็นสายเสียเงินแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆเริ่มลงทุนบางคนเริ่มสนุกแล้วไงถ้าเพื่อนๆจะไปสายนั้นก็ลองตัดสินใจนะแล้วลองไปดู main playlist ของผมนะครับเรื่องการตีบวกต้องใช้อะไรบ้างอะไรเงี้ยนะความจริงคุณปอนเขามีสรุปมาเอกสารนะครับอยู่ใน เว็บเพจปอนคัพแอคทิวิตี้นะเพื่อนๆแล้วก็รวมถึงเพจตลาด Morning Moon Village ตลาดนักล่าซื้อขายไก่หมุนนะครับ ก็ไปเข้าไปดูกันได้นะเพื่อนๆเขาจะมีเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการทำกราฟิกนะครับเรื่องของสรุปมาเลยว่าการตีบวกจะต้องใช้อะไรบ้างสรุปแล้ว ราคาเท่าไหร่ถ้าจะต้องตีบวกทั้งหมดเลยไปจนถึงบวก7อย่างนี้นะแต่อันเนี้ยเราจะใช้ถึงแค่1 2 3นะเพื่อนๆมันใช้วัสดุเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นของเลเวลเดียวกันคือของระดับ common เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นขวานพรีเมียมของลุงเขาเนี่ยตีได้ถึงบวก7นะฮะมันจะเปิดสล็อตไปได้จนถึง2สล็อตสำหรับใส่อัญมณีเลยแต่ของเราเนี่ยจะใส่อัญมณีได้แค่1เม็ด นะครับอันนี้ก็ให้เพื่อนๆใส่ฟรีซ่าไว้ก่อนนะครับ แล้วก็การตีบวกของเรานะครับ วัตถุประสงค์ของเราก็คือว่า เราต้องการที่จะลดพลังงานนะเพื่อนๆในการที่เราจะต้องใช้ในการ ตีต้นไม้นะครับลดจำนวนครั้งแล้วก็ลดพลังงานนะครับร่วมกันไปนะครับอ่ะมาดู พลังงานของเราก่อนนะครับ ตอนนี้อาวุธที่ผมใส่มานะเพื่อนๆตอนนี้ผมเปลี่ยนแล้วนะคือตอนนี้เราจะเริ่มเข้ามาตี boss แล้วไงนะครับเข้ามาล่า boss นะครับเพื่อหาของตีบวกแล้วนะครับ อุปกรณ์นะครับเลยเป็น จากคลิป EP 2 นะเพื่อนๆที่เป็น ขวานทองแดงบวกกับขวานหินเนาะเพื่อให้ ใช้พลังงานน้อยที่สุดแต่ตีไม้น้อยที่สุดด้วยนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นถือขวานมาทิด้า2อันแล้วเพื่ออะไรครับเพื่อเราต้องการที่จะเพิ่ม damage เพื่อนๆต้องการที่จะเพิ่ม damage ในการที่จะไป ล่า ตัว living tree นะครับช่วยในการฆ่ามันให้ได้ไวขึ้นนะครับทีนี้ช่วยมากช่วยน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแรงตีกลับของ living tree ไงเพื่อนๆเพราะมันตีกลับไม่เท่ากันเดี๋ยวพาไปดูตรงนั้นอีกทีนะครับเอาอย่างนี้ก่อนนะครับก็คือว่าพอเราใส่ full set เข้ามานะเพื่อนๆ wood chopping damage ของเราตอนนี้จะเป็น 11.00 เพื่อนๆก็คือแรงตีของเราที่จะตีไปที่ ตัว living tree นะจะตีไปที่ 11 นะครับ แปลว่าเรามาดูข้อมูล living tree กัน living tree เนี่ยมีค่าพลังชีวิต 69 นะเพื่อนๆมา เครื่องคิดเลขต้องมาแล้วครับตอนนี้นะฮะ พลังชีวิตของเขาคือ 69 นะครับ หารด้วย 11 แปลว่าเราต้องตีเขาทั้งหมด 7 ครั้งเพื่อนๆถ้ามัน 6 จุดกว่าๆเนี่ยแปลว่าเราต้องตี ปัดเศษปัดขึ้นหมดนะเพื่อนๆต้องตีเขา 7 ครั้งเขาถึงจะตายนะเพื่อนๆ ทีนี้เราตีเขา 7 ครั้งตายใช่ไหมเพื่อนๆทีนี้มาดูว่าเขาตีเรากี่ครั้งตาย ค่าความเสียหายที่เขาสร้างให้กับเรานะมันอยู่ที่ 21 ถึง 26 นะเพื่อนๆสมมุติถ้าเขาตี 21 ตลอด โชคดีมากเลยเขาตี 21 ตลอดแปลว่าเรารับแรงเขามาได้ 4 ครั้งเนี่ยเราก็ยังไม่ตายนะครับ พอเรารับแรงเข้ามา 4 ครั้งเสร็จเนี่ยนะฮะ เราก็ต้องตีเขาอีกเท่าไหร่อีก 3 ครั้งถูกไหมเพื่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการกินเลือดเสริมเข้าไปนะครับมีการกินเลือดเสริมเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับแรงตีที่อยู่ในช่วง 21 ถึง 26 เพื่อนๆบางทีถ้าเขาตีแม็กมาเลยนะฮะ4 ครั้งเพื่อนๆไปแล้วนะครับปิวกลับบ้านเลยไก่หามกลับบ้านนะครับเพราะฉะนั้นต้องเตรียมเลือดไปให้เพียงพอเพื่อนๆก็คือประมาณ 3-4 ขวดต่อ 1 ต้นนะครับเป็นเลือดขวดเล็กนะครับ สำหรับวิธีการ ซื้อเลือดเดี๋ยวตอนขาออกไปเดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะว่าวิธีการคราฟเลือดของเราเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้างแล้วก็ต้องมีอะไรบ้างนะครับมันต้องเริ่มใช้เงินที่เราสะสมได้จากการที่เราทำฟาร์มต่างๆแล้วนะเพื่อนๆการฟาร์มไม้ tomato ต่างๆนะครับ cabbage อะไรต่างๆที่เราฟาร์มไว้นะไม่ว่าจะเป็นฟาร์มแร่ด้วยอะไรต่างๆ coffee นะครับ เก็บสะสมรวบรวมมานะครับแล้วก็ ใช้ในการ craft เลือด นะครับ มาโอเคต่อนะครับเพื่อนๆแล้วทีนี้เพื่อนๆถามว่าเอาแล้วทำไมต้องตี living tree นะฮะทำไมต้องตี living tree เนื่องจากว่าตอนนี้ของ craft ของเราที่จะต้องวิ่งไปถึงบวก3นะเพื่อนๆ มันจะต้องใช้ตัว Scrap Metal กับตัว Leather Piece เนี่ยอย่างละ 2 เพื่อนๆ ในการตีบวกครั้งแรกเนี่ยไม่จำเป็นนะ ใช้แค่เงิน 2 ลูมินะครับ บวกกับ Tool Fragment กับ Rack เนี่ยอย่างละ 30 นะครับ ในการตีบวก 1 เนาะใช้เงิน 2 ลูมินะครับ ทีนี้ในการวิ่งไปเพื่อที่จะไปยังบวก 2 และบวก 3 เนี่ย เราจะต้องตี living tree เพื่อนๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการทานเลือดเพิ่มเติมนะครับอ่ะพูดมาถึงจุดนี้ผมรู้แล้วว่าผมพูดเลยไปนะครับ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆ ขอโทษนะเพื่อนๆผมพูดเลยไปนิดนึงนะครับ คือเป้าประสงค์ของเรานะครับในคลิปนี้นะ เพื่อนๆต้องตีเป็นบวก1ให้ได้ก่อนผมขอโทษ ผมขออนุญาตยกเอกสารตัวนี้มาก่อนนะคัมภีร์ของเรานะเพื่อนๆนะมาเริ่มต้นที่คัมภีร์ของเรากันก่อนนะ ผมพูดเลยไปจนถึงบวก2บวก3ตีบวก2ตีบวก3แล้ว ซึ่งมันจะต้องใช้ตัว Scrap Metal กับ Leather Piece นะฮะยังไม่ต้องนะเพื่อนๆยังไม่ต้องเพื่อนๆตีบวก1ให้ได้ก่อนนะครับ ตามคัมภีร์ของเราคัมภีร์บอกว่าตีขวานตีบวกขวานมาทินด้านะครับ เป็นบวก1ให้ได้2อันนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ตีตอไม้ทีเดียวแตกนะครับทำไมถึงตีตอไม้ทีเดียวแตก แล้วก็ damage มันจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เราก็ไปดูตัวเอกสารกันนิดหนึ่งนะครับ ขวานนะครับ เมื่อตีบวก1นะ augment level 1นะเพื่อนๆ ค่าความเสียหายเนี่ยมันจะบวกให้ 6%นะครับมาเครื่องคิดเลขอีกรอบนะครับ ตอนนี้ของเรา 11 ถูกไหมเพื่อนๆ เราต้องทำขวานบวก1ใช่ไหมทีนี้มันก็จะไปบวกเข้าไปอีกอันนี้ก็คือคูณ 0.06 นะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำขวานบวก1แค่ 1 อันนะ เราจะได้ 11.66 11.66 เนี่ยมันยังไม่ช่วยอะไรนะเพื่อนๆ คือโอเคมันช่วยในการไปตีต้นไม้ผีนะครับ แต่มันยังไม่ช่วยในเรื่องของการตีต่อไม้เล็กทีเดียวแตก ต่อไม้เล็กเนี่ยต้องการนะครับ HP มัน 12 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำให้ถึง 12 เพื่อนๆ เนี่ยค่าตรงเนี้ยเราต้องทำให้ถึง 12 เมื่อทำให้ถึง 12 เนี่ยเราได้ประโยชน์ 2 อย่างถึง 3 อย่างด้วยกันนะครับ1นะครับเราจะตีตอไม้ตอเล็กเนี่ยทีเดียวแตกเลยนะครับเพื่อนๆจะฟาร์มไม้ได้ง่ายขึ้นเลยนะฮะ2เพื่อนๆจะตีตอไม้กลมเนี่ย2ทีแตกเลยนะครับจากที่เคยตี 3 ทีนะเพื่อนๆเพื่อนๆจะตีแค่ 2 ทีแตกนะครับแต่ต้นสนเนี่ยยังไม่ไหวนะฮะยังไงก็ต้อง 3 นะเพื่อนๆตรงนี้นะครับเพราะว่าสมมุติว่าเราอันนี้คือทำบวก1แค่อันเดียวนะเพื่อนๆถ้าทำบวก1ตีบวกขอโทษตีบวก1 2อันสมมุติว่าตีบวก1 2อันปึ๊บนะครับ ก็จะเป็นการคูณ 0.12 เพื่อนๆ มันจะเป็น6บวก6ไง เป็น 12% เนาะนะครับ อันนี้ก็บวกเข้าไปกับ 11เป็นไงครับเพื่อนๆ ทีนี้ก็สบายละ เราจะมีแรงตีเนี่ย 12.32 นะครับ ซึ่งสามารถที่จะตีตอไม้ทีเดียวแตก ตอไม้กลม 2 ทีแตก เยี่ยมไปเลยนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เวลาเพื่อนๆฟาร์มนะ ก็เน้นไปที่ตอไม้กลมนะฮะ กับตอไม้เล็ก ซึ่งด่านที่เหมาะสมนะครับ ก็คือ Windy Field นั่นเองนะครับ ที่มีตอไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ เพื่อนๆก็ตีโพะแตก ตีโพะแตก ตีโพะแตก ใส่ไอ้นี่เข้ามาด้วย ใส่ถุงมือเข้ามาด้วย มันก็จะได้จาก 3 ท่อนเป็น 4 ท่อน นะครับ โอเคครับเพื่อนๆทีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องทำให้ได้ เป็น บวก1ก่อนนะเพื่อนๆทำให้ได้เป็นบวก1นะครับ2อันให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเป็นบวก1 2อันเรียบร้อยเราจะมีแรงตีทั้งหมด 12.3 กว่าๆถูกไหมเพื่อนๆ อันนั้นน่ะค่อยมาฆ่า ค่อยมาสู้กับ living tree เพื่อนๆ เพราะว่าแรงเราจะดีขึ้นละนะเรามี 12 ละ เอาใหม่นะ ผมขออนุญาตเอาไปหารใหม่นะเพื่อนๆ living tree เนาะ69 นะ คือความจริงมันยังไม่เห็นอะไรที่มันต่างอย่างแบบ significant นะเพื่อนๆนะครับ มันยังไม่มีนัยยะสำคัญเท่าไหร่นะ 11ถึง12 อะไรเงี้ย มันยังคงกินเลือดอยู่ประมาณ 3 ขวดเหมือนเดิม อ่ะ ผมจำค่านี้ไว้นะ 12.32 นะ 12.32 อ่ะ นะครับ มีนิดนึง มี significant นิดนึงนะครับ ก็คือว่าจากเมื่อกี้ 6 จุดกว่าใช่ไหม มันจะเหลือ 5.6 แปลว่าเราต้องตีเขาทั้งหมด 6 ที ตายนะครับเพื่อนๆ เราจะตีเขา 6 ทีตาย เราจะกินเลือดน้อยลง ใช่ ถ้าอย่างเงี้ยเราจะกินเลือดน้อยลงแล้ว น่าจะกินแค่ 2 ขวด นะครับ เราจะกินแค่ 2 ขวด ถ้าอย่างเงี้ยนะฮะ ไปตีบวกมาให้เรียบร้อยนะเพื่อนๆ ไปตีบวก 2 อันนะครับ มาให้เรียบร้อยก่อน ใช้แค่ แร็กกับ Tool Fragment นะ กับเงินด้ามละ 2 ลูมินะครับ ไปตีบวกมาให้เรียบร้อยก่อนจะไปสู้กับ living tree นะครับ แต่ในครั้งนี้นะครับที่ผมมาสู้กับ living tree นะ ผมไม่ได้ตีบวกมานะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นผมจะต้องกินเลือด 3 ขวด นะครับ มา เดี๋ยวจะมาลองดูกันนะครับ อ่ะ ทีนี้ไปที่ตัว เอกสารคัมภีร์ของเราให้จบกันก่อนละกัน ก่อนที่ผมจะทำการทดสอบทั้งหมดให้ดูนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ก็คือว่าหลังจากเราได้ขวาน ตีบวก1เรียบร้อยนะครับ เราก็จะหาของในการคราฟ เพื่อที่จะไป ในระดับที่2บวก2และบวก3ให้ได้นะครับ เพื่อทำไมต้องไปบวก2บวก3เพื่อที่จะลด energy ในไอเลเวลบวก2เนี่ยมันจะลด energy ที่ใช้นะครับ แล้วก็บวก3มันจะเปิดสล็อต ซึ่งเราจะต้องไปถึงจุดนั้นเพื่อเราจะต้องไปคราฟอัญมณีมาใส่กันต่อครับเพื่อนๆนะฮะครับ โอเคนะครับ มาทีนี้เรามาดูกันนะครับ ในการได้มาซึ่ง Scrap Metal กับ Leather Piece นะครับไอ้ตรงนี้แหละที่เราจะได้มาจาก 3 วิธีด้วยกันนะเพื่อนๆนะครับสำหรับข้อ 1 กับข้อ2เนี่ย Tool Fragment กับตัว Rack เนี่ยเราได้มาจากการวิธีหาง่ายที่สุดเลยเพื่อนๆก็คือว่าเราไป craft slipper ของมาทินดาครับแล้วเอาไปย่อยกับลุง นะครับ ลุงโจนะครับเอาไปย่อยกับลุงโจนะครับเดี๋ยวผมออกไปจากป่านี่เดี๋ยวผมจะไป ชี้เป้าให้เพื่อนๆดูนะครับก็คือเอาไปย่อยกับลุงโจนะครับเราจะได้ตัว Tool Fragment มากับตัว Rack มาให้มา เยอะดีเหมือนกันนะฮะก็คือให้ Tool Fragment มา 7 ให้ Rack มา 4 นะครับสำหรับรองเท้าของมาทินด้านะตัว slipper นะครับ ส่วน Scrap Metal กับ Leather Piece นะเพื่อนๆนะครับวัสดุในข้อ 3 ข้อ 4 นะครับก็คือข้อนี้นะ3 4 ตรงนี้ เราจะมีวิธีได้มา 3 วิธีด้วยกันเพื่อนๆ1นะครับ เอาของที่เรามีนะครับเช่นรังผึ้งดอกไม้อะไรต่างๆที่มันมีคุณค่ามีค่านะไปแลกกับคนที่เขามีของ craft อย่างเช่น ไปที่ Morning Moon Village ตลาดซื้อขายนักล่าไก่หมุนก็ได้นะครับไปถามหาบอกว่าเนี่ยเราอยากได้ของ craft เรามีของอันเนี้ยอยากจะขอแลกได้เท่าไหร่อะไรก็ลองไปติดต่อกับเขาดู นะครับมีตลาดเปิดมากมายแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีมากมายที่พร้อมจะอยากช่วยเหลือสายฟรีอย่างพวกเรานะครับ2นะครับเพื่อนๆฟาร์ม living tree นะครับอย่างที่ผมกำลังจะทำให้เพื่อนๆดูซึ่งต้องทานเลือดประมาณ 2-3 ขวดนะอันนี้ผมผิดนะเพราะว่า 3 ขวดเนี่ยผมทดสอบก็คือผมไม่ได้ตีบวกเลยแล้วผมไปตีกับเขานะฮะถ้าเราเอาบวก 1 เข้าไปนะเราจะทานเลือดแค่ 2 ขวดนะครับ3นะครับเปิด Material Box นะครับทีนี้การเปิด Material Box เนี่ยมันมีค่าความคุ้มค่าแค่ไหนเพราะว่าค่ากุญแจมันก็ 0.5 ลูมีแล้วนะเพื่อนๆเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีเงินจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งก็ได้ผมให้เป็น information ในเรื่องของการเปิดกล่องละกันนะครับก็คือตัวกล่อง Material นะมันจะมีโอกาสนะเพื่อนๆเปิดได้ Tool Fragment 25% เปิดได้ Rack 25% นะครับส่วนสิ่งที่เราต้องการก็คือ Scrap Metal กับ Leather Piece เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 18% เพื่อนๆมันจะได้มาอย่างละ 2 อันนะครับก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองลุ้นตรงนี้ไปด้วยก็ได้นะครับมันก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะว่าไอ้ของพวกนี้ก็ใช้ craft อยู่แล้วเราก็นำมาใช้ในการ craft อยู่แล้วถ้าเพื่อนๆพอจะหาลูมิได้ทันนะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะไปลุ้นลูเซนเทียด้วยซึ่งตอนนี้ราคาขายผมบอกเลยอยู่ที่ 500-600 บาทนะถ้าเพื่อนๆเปิดได้ตรงนี้นะ 500-600 บาทเอาไปวางขายได้เลยนะครับมีเครดิตมีเครดิตหน่อยนะคือโอนยอมโอนให้เขาก่อนอย่างเช่นถ้ามีสมมุติว่าเขามีรหัส SMP ใช่ไหมเขาเป็นร้านค้าเนี่ยเขาเชื่อถือได้อยู่แล้วเราโอนของให้เขาก่อนเขาจ่ายเงินเราอยู่แล้วแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองเรียกว่าดีลกันเอาเองกันให้ลงตัวนะเพื่อนๆนะครับเรื่องของความเชื่อใจอะไรต่างๆแต่ถ้าดีลกับผมเนี่ยนะครับผมก็รับซื้อนะถ้าเพื่อนๆมีนะครับก็มาตกลงราคากันได้นะครับ ก็ขอรับถูกหน่อยนะครับ <laughs> โอเคนะครับอ่ะมานะครับหรืออาจจะได้ Mystic Oil Lucent Runic Essence หรือ Arcane Powder ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้เนี่ยราคาขายมาตรฐานอยู่ที่ประมาณ 4 บาทนะครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆ ก็เอาไปขายได้อีกนะครับ ก็ถือว่าถ้าเพื่อนๆเปิดได้ตรงเนี้ยขึ้นไปนะกำไรนะตรงนี้นะตั้งแต่ Arcane Powder นะจนถึงตรงเนี้ยนะครับขึ้นมาเนี่ยคือกำไร นะครับเพราะว่าเราเสียค่ากุญแจไปแค่ 0.5 ถูกไหมเพื่อนๆ 0.5 ลูมิก็คือประมาณ 2 บาทหน่อยๆนะครับแต่เราไปขายได้ถึง 3-4 บาทเลยทีเดียวตรงนี้ ยิ่งตรงนี้ก็คือ 5-600 บาทนะครับมีคนรับซื้ออยู่นะครับโอเค มีทั้งหมด 3 วิธีด้วยกันเพื่อนๆ 1 ให้ผู้ใหญ่ใจดีช่วยนะครับเอาของของเราไปแลกกับของ craft มีผู้ใหญ่ใจดีรอช่วยอยู่นะครับ นะฮะกลุ่มสายฟรีขี้เหงาก็ได้นะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีรอช่วยอยู่นะครับ2นะครับไปสู้ด้วยตัวเองไปฟาร์ม living tree นี่แหละนะครับแต่โอกาส drop ของมันเนี่ยมาดูกันครับโอกาส drop ของเขาเนี่ยมันจะอยู่ที่แค่ 20%นะเพื่อนๆที่จะ drop ตัว scrap metal กับ leather piece นะแต่เพื่อนๆก็จะได้ของอย่างอื่นมาด้วยนะฮะเช่น ไม้ถึง 60 ท่อนเลยทีเดียวได้ Tool Fragment อะไรแลกออกมาด้วยนะฮะ ได้ living branch ตัวเนี้ยก็เป็นของที่สามารถเอาไปมีคุณค่านะเอาไปแลกหรือไปอะไรได้ ราคาอยู่ที่ตอนนี้เห็นขายกันอยู่ 0.2 นะ 0.2 บาทนะครับ ก็คือ2 20 สตังค์นะต่ออันนะเพื่อนๆ ประมาณนั้นก็เอาไปใช้ในการ craft ของได้ด้วยตัวนี้ living tree living branch นะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ red herb green herb ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ วิธีที่2นะครับ farm living tree นะครับวิธีที่ 3 ก็คือเปิด material box นะครับตามนี้แหละเพื่อนๆนะครับ capture โป๊ะนะครับเก็บไว้เป็นคัมภีร์ของเรานะครับในการที่จะสู้แล้วก็หาของมา craft นะครับไปจนถึงบวก 3 ให้ได้ แต่ก่อนจะไปบวก 3 เพื่อนๆตีบวก 1 ให้ได้ก่อนนะครับแล้วค่อย ไปสู้ต่อในการที่จะตีบวก 2 บวก 3 นะครับก็ต้องหาของย่อยนะครับหาของย่อยก็ด้วยวิธีการดังนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆมา ไปกันเลยนะครับ อารัมภบทมา 17 นาทีแล้วนะครับ นี่คือชุดที่ผมใส่มานะไม่ได้ตีบวกนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นมันจะกินเลือดเยอะหน่อยนะครับไปเลยครับ มานะครับ1มันโดนไป 10.14 นะครับ 10.14 สาเหตุนะเพื่อนๆมาดูกันเข้าที่ป้องกัน physical damage ของเราเนี่ยอยู่ที่ 5% เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย 5% ตรงเนี้ยนะครับมันคำนวณอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะครับมาสอนเพื่อนๆจับปลานะครับ ก็คือสอนให้รู้จักวิธีการคำนวณนะครับเพื่อนๆมันอย่างนี้ฮะ พลังของเราเนี่ยคือ 11 นะครับแต่เขาป้องกันได้ 5% ใช่ไหมเพื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คูณเข้าไปฮะ 0.05 นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะป้องกันได้ 0.55% เพื่อนๆเวลาเพราะฉะนั้นเราเอา 11 นะครับลบ 0.5 ขอโทษ 55 แรงที่เราจะส่งไปถึงเขาเนี่ย เขาจะรับแค่ 10.45 เพื่อนๆนะครับก็คือเป็นตามภาพที่เห็นนั่นแหละนะครับอ่ะฟันให้เพื่อนๆดูอีกที 10.45 นะครับ ฉับ นะครับ นี่แปลว่าเขาตีผมมาน้อยนะผมตีเขาไป 3-4 ทีแล้วมั้งเนี่ยสงสัยจะกินเลือดแค่2ขวดนะรอบนี้เพราะว่ายังเหลืออีก30เขาตีเราได้ แม็กคือ26นะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยยังตีเขาได้อีกทีหนึ่งอย่างแน่นอนนะฮะ21ละอย่างเงี้ยควรจะกินเลือดละนะครับ29ใช่ไหมเขาตีเราไม่ถึงอยู่แล้วงั้นเราตีเขาได้เลย5ถ้าถามว่าจะวัดใจไหม จะลองไหมล่ะไม่ลองนะเพื่อนๆเพราะว่าคลิปนี้ไม่อยากจะยาวมากนะครับคือความจริงเขาตี21ถึง26ใช่ไหมถ้าเขาจัด25หรือ26มาให้ผมเมื่อกี้ผมก็ปลิวนะกลับบ้านเหมือนกันนะครับผม อยู่ที่เพื่อนๆอ่ะถ้าจะวัดใจเขาไปวัดกับเขานะอันนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลานะเพื่อนโอ้โหโชคดีนะที่ไม่วัดใจกับเขานะครับ โอเคเขากลับบ้านแล้วนะครับ ก็ได้ Tool Fragment มานะเพื่อนๆได้ Living Barn ปรากฏว่าไม่มีอันนั้นเลยนะไม่มีของระดับ craft ที่เป็นScrap Metal กับ Little Piece นะเพื่อนๆได้ Tool Fragment มาเพียวๆนะครับ โอเคกับไม้70ท่อนนะแล้วก็ Living Barn นะครับ อ่ะแล้วก็ รูปแบบที่3ใช่ไหมที่มีโอกาสที่จะได้ของเราก็เอากุญแจนะเพื่อนๆต้องพกกุญแจจากลุงเมเยอร์นะมาเปิดกล่องนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนๆดูหลายๆแบบเพื่อนๆไปเลือกกันเอานะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวตรงนี้ผม ออกจากจุดนี้เลยนะเพราะว่าผมทำครบทุกวิธีแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปสรุปกันนะครับ นะครับมานะครับผมเคลมของก่อนนะครับ นี่ก็คือของที่ได้มานะเพื่อนๆก็จะได้ Living Barn 2 อันนี้ขายก็ได้ 0.4 บาทนะครับไอ้พวกนี้ก็ขายได้นะหรือเอาไปใช้คราฟด้วยก็ได้นะครับกล่อง Material Box ก็ขายได้นะเพื่อนๆขายเป็นกล่องเลยก็ได้นะเขารับกันอยู่ที่ประมาณ 0.68 0.7 ประมาณเนี้ยรูมินะที่เมกาแลนด์นะครับหรือจะไปขายอยู่ในกลุ่มตลาดต่างๆก็ได้ตอนนี้กล่อง Material Box ต้องบอกว่าเป็นที่ต้องการมากๆนะครับเพราะคนอยากได้ Lucentier นะครับเพื่อนๆจะไม่เปิดเองเอาไปขายนะครับเพื่อที่จะเอามาซื้อของคราฟก็ได้นะครับมันมีวิธีพลิกแพลงหลายๆอย่างนะเพื่อนๆนะครับโอเคนะครับผมขออนุญาตเคลมนะอันนี้ผมกินเลือดไป6เลยเหรออ๋อเมื่อกี้กินเผื่อไปนะครับอย่างที่บอกนะเพื่อนๆตีบวกก่อนดีกว่านะครับตีบวกก่อนเป็นบวก1แล้วค่อยไปสู้ไปฟาร์มนะอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับพอดีผมไม่ได้ตีบวกอันนี้แล้วเข้าไปสู้ให้ดู นะครับก็เลยทานเลือดเยอะไปหน่อยนะครับ โดยปกติน่าจะ 2-3 ขวดนะครับ อ่ะนะครับทีนี้ผมก็จะมาเปิดกล่องให้เพื่อนๆดูนะครับว่าแล้วโอกาสเปิดกล่องมันโอเคไหมนะฮะ คือมันก็ขึ้นกับเปอร์เซ็นต์ตามที่ผมบอกเพื่อนๆแหละนะครับ นะฮะว่า เราก็มีสิทธิ์ทั้งเกลือมีสิทธิ์ทั้งมูลนะฮะครับ <laughs> ก็ต้องไปลุ้นเอานะครับ ถ้าอย่างนี้ก็เรียกว่านะครับแน่นอนนะฮะเกลือนะครับอันนี้นะฮะ ชัดเจนนะครับแต่ก็เอาไว้ใช้ในการคราฟของได้นะเพื่อนๆ3ชิ้นเนาะแต่ทีเนี้ยมันราคาคือ 0.5 ลูมิเลยไงนะฮะ ก็คือ2บาทเสียเงินไป2บาทกว่าๆแล้วนะครับ ซึ่งการที่เพื่อนๆจะลุ้น Material Box นะ เพื่อนๆมาหาลุงเมเยอร์นะครับแล้วก็ซื้อตัว Silver Key ตัวนี้เพื่อนๆนะครับอยู่ที่ราคา 0.5 ลูมิ นะครับตัว Silver Key ตัวนี้นะครับ แล้วก็วิธีการคราฟเลือดนะ มันได้จากอันหนึ่งคือเอาใบแดง2ใบก็คือซื้อขวดเปล่ากับลุงเนี่ยนะครับตอนนี้ลุงลดราคานะเพื่อนๆจาก 0.1 ลูมินะเหลือ 0.09 ลูมิ นะครับเพื่อนๆ ก็ เอามาซื้อตรงนี้กันนะครับไม่ต้องไปซื้อไอ้ขวดอย่างนี้นะเพื่อนๆผมว่ามันแพงนะฮะไม่ต้องไปซื้อขวดเราเอาไปคราฟเองเพราะว่าเพื่อนๆนะทำฟาร์มมาระดับหนึ่งอ่ะน่าจะได้ใบแดงกันมาพอสมควรแล้วแหละผมว่าน่าจะไปเจอใบแดงกันมาบ้างนะครับใบแดงใบดำอ่ะที่เขาตอนจับฉลากนะฮะไม่ใช่คนละแดงคนละดำนะ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆน่าจะไปโดนใบแดงสมุนไพรแดงกันมาบ้างแล้วแหละนะครับนะฮะก็ เอามาทำกับขวดตรงนี้นะถ้าใครใจร้อนแล้วมีลูมิก็จัดไปก็แล้วกันนะครับแต่ผมก็ไม่แนะนำนะเรียกว่ามาคราฟเองกับมาทินด้าเขาดีกว่านะก็คือพอได้ขวดมาใช่ไหมเพื่อนๆก็เนี่ยเขาต้องการตัว empty box empty bottle นะฮะ1นะครับแล้วก็ใบแดง2ใบนะครับเพื่อนๆก็จะ ทำการคราฟตัวนี้ได้แล้วก็จะได้สร้างความสนิทกับมาทินด้าเขาด้วยนะครับสนิทกับมาทินด้าเขาเยอะๆเนี่ยนะครับเราก็จะมีโอกาสที่จะ ซื้อของคราฟของอะไรต่างๆล่างๆของเขาได้มากขึ้นเนี่ยขนาดเนี่ยไอตัวเนี้ยมันต้องการเลเวล4เลยนะกว่าจะปลดล็อกอะไรเงี้ยแต่ไอตัว ลาคาไลนี่ก็เป็นไก่เทพเนาะใคร <laughs> เทพมากนะต้องบอกว่าเทพมากเราคงไป สายฟรีอาจจะยังไม่พร้อมนะเพื่อนๆเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับ โอเคเพื่อนๆนี่ก็คือวิธีการ คราฟ เลือดนะครับกับการซื้อกุญแจกับลุงเมเยอร์นะเพื่อที่จะไปลุ้น เอา อุปกรณ์ตีบวกนะครับเพื่อนๆ ทีนี้มาดูของ ลุงโจ ลุงโจสมมุติว่าเพื่อนๆจะย่อยนะเนี่ย ถ้าจะย่อยเนี่ยให้ย่อยตัวนี้นะเพื่อนๆมันจะได้อุปกรณ์ตีบวกมานะครับก็คือเราหลังจากเราฟาร์มได้หนังกระรอกมาสักเยอะละนะครับเราฟาร์มได้หนังกระรอกมาละนะครับ ก็ทำการ มาย่อยเพื่อให้ได้ของตีบวกนะครับ อันเนี้ยในระดับที่1อ่ะมันก็เพียงพอแหละขอให้เพื่อนๆทำรองเท้ามาให้ได้เยอะๆเรียกว่าลองทำรองเท้ามาให้เยอะพอแล้วกันนะครับก็มาย่อยได้เลยนะครับแล้วก็เตรียมเงินมา4ลูมิทำไมต้อง4นะครับเพราะว่าเราจะทำ2ขวาน2ด้ามนะฮะโอเคตอนตีบวกก็นี่เลยนะครับ augment เลือกฟับเข้าไปนะครับเนี่ยมันใช้30 60ถ้าเพื่อนๆจะทำ2เล่มนะก็คือใช้ทั้งหมด Tool Fragment 60 ใช้ แล็ก60นะครับแล้วก็เงิน4ลูมิคูณ2เข้าไปเพื่อนๆทำ2ด้ามนะฮะเพื่อนๆก็จะตีต่อไม้ทีเดียวแตกแล้วทีนี้ก็เหมาะที่จะเข้าไปสู้กับ living tree ด้วย นะครับ โอเคครบถ้วนนะผมว่านะวันนี้นะครับ ทั้งเรื่องการย่อยนะครับการคราฟของ นะครับเพื่อที่จะ ตีบวกด้วยนะครับเพื่อที่จะไปสู้กับ living tree นะครับ ก็โอเคนะเพื่อนๆน่าจะครบถ้วนแล้วก็ฝากอัปเดตหรือคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับเพื่อนๆว่าอยากจะทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับหรือว่าตอนนี้เพื่อนๆเล่นกันถึงไหนแล้วนะครับขอไลค์เป็นกำลังใจด้วยแล้วใครๆถ้าใครยังไม่ Subscribe นะครับเพื่อนๆก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เอาเท่านี้นะเพื่อนๆนะครับก็อัปเดตสถานะกันให้ทราบหน่อยละกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ